โอเคครับก็สวัสดีทุกคนเนี่ยนะฮะโอ้โหมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับเกมอะไรเนี่ย Sweet Power Under อะไรสักอย่างเนี่ยเป็นเกมใหม่ของค่าย PP นะฮะมาตัวนี้อยู่ที่ 20,000 บาทนะจ๊ะ มาเริ่มเท่าไหร่ดี เริ่มเท่าไหร่ดีฮะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ก่อนนะเพื่อนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะมา ซื้อไปเลยดีกว่านะฮะมันจะเป็นยังไงโอ้โห5หมุน5เอ้ย7หมุนนี่หว่าเนี่ยอะไร5ข้างบนคืออะไร หรือว่าครบ4มันจะได้โอกาสสุ่ม free spin วะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ อ๋อมันสุ่มคูณข้างขวามือเห็นไหมฮะมันจะสุ่มหรือเปล่า ถ้าต่อมันก็ได้เรื่อยนะ โอ้ยอันนี้เท่าไหร่คูณ16เยโด เชี่ยเปิดดอกแรกเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะไหลไปที ไหลไปทีอุ้ย อุ้ยคูณ22ไปต่อดิ มาโอ้ยยังได้ต่อ ยังได้ต่อ เฮ้ยอย่างนี้มันก็ไหลดีมันก็ไหลดีดิฮะอย่างนี้ ยังได้เขียวอยู่ ยังได้เขียวอยู่นะ มาโอ้โหหมดแล้วนะ อุ้ยมาถึง 1,800 เลยฮะ อ๋อคูณมันไม่มีนะคูณผมคิดว่าคูณมันจะต่อให้เรื่อยให้เรื่อยๆมันไม่ใช่นะ มันแล้วแต่รอบนะฮะมา วันนี้จะได้เท่าไหร่นะครับมาเพื่อนมาลุ้นกันต่ออีกกี่หมุนวะเนี่ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ย ไปต่อไปต่อ ไหลไปยาวๆไหลไปยาวๆโอ้ยโอ้ย อีกเท่าไหร่ 2,000 แล้วเนี่ยอีกกี่หมุนวะอีก2หมุนนะครับ มา ชมพูยังได้อยู่นะ อุ้ยมาอีก3ว่ะเฮ้ยได้มาอีก3ว่ะ น่าจะดีนะฮะน่าจะดีนะ ต้องรอดูคูณว่ามันจะเป็นยังไงผมไม่แน่ใจอะ แต่ถ้าคูณเยอะมันก็ดีเอ้ยได้ม่วงว่ะ เอ้ยคิวตรงกลางยังไหลอยู่นะฮะคูณอีก7ไปอีกที โห หมดแล้วหรือเปล่าหมดแล้วหรือเปล่าโหเสียดายหมดแล้วนะ แต่ยังเหลืออีกหลายหมุนอยู่นะฮะมาลุ้นกันต่อดีกว่านะครับเพื่อนๆ จะไหลดีเปล่าไหลดีเปล่า โหเสียดายทองแม่งเค้กทองแม่งไม่ตกอุ้ยเจดอกนี้ฮะ เชี่ย คูณยังน้อยอยู่นะคูณยังน้อยอยู่ มา ไหลไปไหมไหลต่อไปเปล่าโห อีกนิดหนึ่งคิว ยังได้อยู่นะยังได้อยู่นะฮะ เฮ้ยคิวจะตกมาชนกันแล้วเว้ย หมับ ดอกนี้ดีฮะโอ้โหคูณเท่าไหร่แล้ว ปับโอ้โหเชี่ย เอาเรื่องโอ้โหชมพู เย็ดโดชมพู มาว่ะชมพูยาวๆดิฮะโอ้โห เย็ดโดคูณ35อีกรอบหนึ่ง เฮ้ยไหลดีจัดไหลดีจัดเลยฮะเกมนี้มา ไปต่ออีกซี่ไปต่ออีกซี่หมดแล้วหรือเปล่าอุ้ยยังไม่หมดนึกว่าจะหมดแล้วนะ เอาว่ะไอ้เชี่ยดอกสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหมายังไงฮะมายังไงฮะมา โอ้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้าดีกว่านะฮะโอ้โหไอ้เหี้ยมาดีว่ะมาดีว่ะ ใครอยากแต่อยากตามก็ไปที่โพสต์ที่ผมปักหมุดไว้ได้นะฮะไปตามมาได้นะเพื่อนๆมา แต่วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะเพื่อนๆบ๊ายบายครับเจอกันใหม่นะ